เช่นเดียวกับที่อำเภอสะเดานะคะคุณผู้ชมคะก็เป็นอดีตข้าราชการครูบำนาญนี่แหละค่ะก็น้อมนำแนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชไปปฏิบัติแล้วก็ปรับใช้ค่ะ
ค่ะ
นายทรงพลสวัสดิ์ธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะลงพื้นที่หมู่ที่ 6 ตำบลท่าโพอำเภอสะเดาเยี่ยมชมการทำแปลงเกษตรผสมผสานแปลงไร่นาสวนผสมแล้วก็แปลงเสาวรสเพื่อการค้าของนายประยูรแสงแก้วอายุ 64 ปีค่ะเป็นอดีตข้าราชการครูบำนาญหลังจากเกษียณก็ได้น้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาปรับใช้โดยการทำการเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียงพร้อมเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ให้ผู้ที่สนใจได้มาศึกษากันด้วยนะคะโดยนายประยูรแสงแก้วอดีตข้าราชการครูบำนาญกล่าวว่าตนเองได้น้อมนำหลักเกษตรทฤษฎีใหม่มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตค่ะโดยทำเกษตรผสมผสานบนเนื้อที่จำนวน 9 ไร่เลี้ยงไก่เบตงไก่พันธุ์พื้นเมืองเป็ดไข่แล้วก็เลี้ยงปลาหมอในบ่อซีเมนต์ค่ะสำหรับบริโภคในครัวเรือนแต่หากมีจำนวนมากพอก็จะนำไปจำหน่ายเป็นรายได้เสริมนะคะนอกจากนี้ก็ยังปลูกยางพาราทำไร่นาสวนผสมแล้วก็ทำนาข้าวซึ่งมีเพียงรายเดียวในตำบลท่าโพค่ะจากเดิมพื้นที่แห่งนี้นะคะเป็นดินพลุไม่สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้จนหันมาพัฒนาที่ดินที่มีอยู่เพื่อทำเป็นสวนแบบพอเพียงค่ะโดยปลูกส้มโอหอมเงาะกล้วยไข่มะละกอมะพร้าวรวมไปถึงพืชผักสวนครัวแล้วก็เลี้ยงปลากินพืชแบบกึ่งธรรมชาติตามร่องน้ำในสวนยางพารานะคะอย่างเช่นปลาสวายปลานิลปลาตะเพียนเป็นต้นค่ะนอกจากนี้นายประยูรยังปลูกเสาวรสเพื่อการค้าจำนวน1ไร่ด้วยค่ะเพื่อทดแทนการปลูกยางพาราในช่วงราคาน้ำยางตกต่ำทุกสิ่งทุกอย่างจึงถูกใช้เกิดประโยชน์สูงสุดก็ทำให้ประหยัดต้นทุนแล้วก็ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจบนเป็นที่มาของรายได้ที่เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ